ทำไมต้องใส่ตะกั่ว
ตะกั่วมันแค่ช่วยให้เรา อยู่ในน้ำได้นานขึ้นครับผมเพราะปกติการการลงน้ำเราอยากอยู่ใต้น้ำเราต้องปล่อยอากาศออก
อืม
แต่พอมีตะกั่วปุ๊บเราไม่ต้องปล่อยครับเราก็ลงไปเลย
มันช่วยทุ่นแรงในการให้เราแบบไปถึงข้างล่างโดยที่เราไม่ต้องพยายามกดตัวเองลงไปมากขนาดนั้นนะคะ
อืมอืม
ใช่
ขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมตรงนี้นะฮะตอนที่เอ็มกับโดนัทอธิบายก็คือเวลาซ้อมเนี่ยตอนซ้อม ซ้อมในสระน้ำจืดแต่พอลงแสดงจริงลงน้ำเค็ม
ใช่ค่ะ
ความหนาแน่นของน้ำเค็มทำให้เราไม่จม
ใช่ครับ
หรือจมจมน้อยน้อยกว่าน้ำจืด
น้อยกว่า ใช่ครับผม
อ่า นี่นี่คือสาเหตุที่มาที่ว่าทำไมต้องใส่ตะกั่วนี่ขนาดใส่อันนี้หลายกิโลแล้วอะเนาะอันนี้ประมาณสักกี่กิโลสี่ห้ากิโลได้ไหม
ใช่ค่ะประมาณ
ครับเกือบเกือบเจ็ดกิโลครับ
หกเจ็ดกิโล
หกเจ็ดกิโล
นะฮะเป็นเป็นเป็นยางลาเท็กซ์ ซิลิโคนเนี่ยนะฮะ แล้วลงไปอยู่ใต้น้ำได้นานทำไมอยู่ได้นานลงไปโชว์ทีนึงเนี่ยโชว์กี่นาที
ครึ่งชั่วโมงถึง
ครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมง
ครับผม
อยู่ใต้น้ำตลอด
ครับ
ถ้ากั้นหายใจอย่างเดียวนะคะไม่มีการดำน้ำลงไปหรือไม่มีการขยับตัวใดๆอะประมาณหนึ่งนาทีสี่สิบวิค่ะ
เอ็มน่าจะได้มากกว่าปะ
ของเอ็มประมาณสองถึงสามนาทีครับ
โอ้
แต่ไม่ขยับนะครับไม่
อ่าสมมติสมมติสมมติจมลงไปใต้น้ำอ่าไม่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 ขยับถ้าขยับมันก็เหนื่อย
ครับ ใช่ครับ
เราก็ต้องการออกซิเจนมากขึ้นมันก็จะน้อยลง
ใช่ครับ ครับ
อ่าเอาเป็นว่า ท่านผู้ชมดูไปแล้วลองกลั้นกลั้นหายใจแล้วลองจับเวลาดูซิว่าท่านผู้ชมจะได้ได้เท่าไหร่ของผมได้ประมาณสามสิบวิบางทียี่สิบห้า <laughs> มันน้อยมากเออไม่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 ได้ไม่ไม่ไม่พูดถึงการดำน้ำด้วย นี่พอเราลงไปอยู่ใต้น้ำได้ถึงครึ่งชั่วโมงเนี่ยเราทำยังไง
ของเราจะมีถังออกข้างล่างครับผม
ถังออกซิเจน
ใช่ครับถังอากาศครับ
ถังอากาศแปลว่าเราต้องแอบไป
ไปดูดอากาศเพิ่มที่จะอยู่ใต้น้ำได้นานขึ้นครับผม
ถามนิดหนึ่งคือเราสูดออกซิเจนใต้น้ำเนี่ยทำยังไงและน้ำไม่เข้าเข้าปากเหรอ
เข้าครับ
เอาเข้าเหรอ
น้ำน้ำอยู่ในปากอยู่แล้วครับก็ในอุปกรณ์เขาครับเราสามารถเป่าเป่าออกก็ได้ครับเป่าน้ำออกมันก็จะออกมาหรือถ้าเรา แรงหมดแล้วให้กดมันจะมีปุ่มตรงตรงนี้ครับกดเพื่อที่มันจะดันลมเข้าไปเพื่อให้น้ำออกมาครับผม
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เออพอพอน้ำออกมาปุ๊บเราค่อย
แล้วก็หายใจได้ปกติเลย
เราก็หายใจทางปาก
ทางปาก
ถึงได้อยู่กันเป็นครึ่งชั่วโมง
ใช่ค่ะ
ครึ่งชั่วโมงนี้ก็ต้องเติม ไม่ต่ำกว่าสิบครั้งไหม
ใช่ครับเพราะว่าบางทีเราว่ายเราว่ายรอบตู้อะครับดูทีหนึ่งเราว่ายรอบตู้ตีลังกาไปตีลังกามาถ้าเราขี้เกียจขึ้นไปงับอากาศข้างบนเราก็ลงมาข้างล่าง
อ๋ออ๋อมี
แล้วแต่แล้วแต่คนว่าเขาถนัดแบบไหน
อ๋อเลย
ตัวนั้นเขาจะถนัดแบบฮึบอากาศข้างบนลงมาโชว์โพส
เออ
แต่เอ็มก็จะเป็นแนวดูดอากาศข้างล่าง แล้วก็ตีลังกาสักสามสี่รอบแล้วก็ลงว่ายรอบแล้วค่อยลงมาดูดอีกทีครับ
อ๋อ
คืออย่างพี่เอ็มเนี่ยครึ่งชั่วโมงไม่ขึ้นเลยค่ะ ไม่ขึ้นมาหายใจเลยอยู่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่คือไม่ใช่ <laughs> ยิ่งกว่าปลายเหล่านี้เป็นเทคนิคนะฮะเทคนิคในการโชว์ความสวยงามเอ่อซึ่งในปัจจุบันนี้ก็เนาะทุกคนก็ชื่นชมการแสดงลีลาท่าทางของแอเรียลเดี๋ยวเราจะกลับมาเพื่อที่จะ มาพูดถึงอันตรายของการโชว์